ปลานิลเป็นปลาน้ำจืดเป็นที่นิยมในการเลี้ยงมีผู้บริโภคจำนวนมากสายพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่มีความสำคัญเริ่มต้นที่สายพันธุ์ดีเนี่ยก็จะทำให้ประสบความสำเร็จไปได้มากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วมีการปรับปรุงพัฒนาพันธุ์เนี่ยมามากกว่า ยี่สิบ generation แล้วการที่เราเริ่มต้นด้วยสายพันธุ์ที่ดีเนี่ยมันส่งผลที่ทำให้การเลี้ยงของเกษตรกรประสบความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็การผลักดันรูปแบบของการเลี้ยงในประเทศที่มากขึ้นแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศด้วย ปลานิลในอดีตเนี่ยเป็นปลานิลที่มีความแข็งแรงและก็เจริญเติบโตได้เร็วแต่ว่าเนื่องด้วยสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันเนี่ยก็ทำให้การเลี้ยงปลานิลยากขึ้นนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องมีการปรับปรุงพัฒนาสายพันธุ์อย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะให้ปลาที่เกษตรกรจะไปเลี้ยงเนี่ยมีคุณภาพจากการที่เรามีการปรับปรุงพันธุ์ส่งผลให้เราเกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นก็คือสายพันธุ์ปลานิล Super Black แล้วก็มีปลาทับทิมหรือปลานิลแดงเนี่ยเป็นสายพันธุ์ Super Red ลักษณะเด่นก็คือหนึ่งจะมีหัวเล็กลำตัวกว้างแล้วก็เจริญเติบโตเร็วสามารถทนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างหลากหลายในด้านของอัตรารอดมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอดีตอาจจะเคยรอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันก็จะรอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีองค์ประกอบอื่นที่สำคัญเช่นกันก็คือสิ่งแวดล้อมหรือการจัดการหรือการเลี้ยงด้วย ไอ พี อาร์ เอส เนี่ยเป็นระบบการเลี้ยงปลาที่ถูกนำเข้ามาจากทางอเมริกาเราก็มีการต่อยอดและมีการปรับเปลี่ยนเข้ากับบริบทในบ้านเรามากขึ้นเพื่อทำให้ต้นทุนต่ำลงแล้วก็มีผลการเลี้ยงที่ดีขึ้นพูดง่ายๆเป็น ไอ พี อาร์ เอส เวอร์ชันสอง แล้วเราเพิ่มพื้นที่ในการบำบัดน้ำมากขึ้นนะครับเราเลือกใช้เครื่องอุปกรณ์การให้อากาศสองแบบมีทั้งเครื่องให้อากาศแบบกังหันแล้วก็มีการอัดอากาศลงไปใต้น้ำแล้วหลังจากนั้นน้ำก็จะกลับมาเข้ามาใช้อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นคุณภาพน้ำที่สดสะอาดจริงๆสำหรับปลาแล้วก็เราสามารถที่จะลดค่าแรงในการเตรียมบ่อในการจับปลาได้จำนวนมาก จริงๆการเลี้ยงปลาให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีหลายเรื่องเราเองมีความตั้งใจในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้นี้นะครับให้กับเกษตรกรไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็แล้วแต่มีการมาเรียนรู้มาศึกษาดูงานอยู่สม่ำเสมอเลยครับทั้งสถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการจากกรมประมงหรือจากมหาวิทยาลัยต่างๆก็มาเรียนรู้ที่นี่นะครับ เรามีความภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบความสำเร็จของเกษตรกรนะครับเพื่อทำให้อาชีพการเลี้ยงปลานิลเนี่ยมันมีความยั่งยืนเป็นปลาคู่บ้านคู่เมืองเราตลอดไปเราก็มีความตั้งใจที่จะกระจายพันธุ์ไปมากขึ้นเป็นเหตุผลที่เราต้องเตรียมยกระดับมาตรฐานของเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องของมาตรฐาน บี เอ พี มาตรฐาน Compartment การรับรองว่าเราเป็นฟาร์มที่ปลอดโรคเพื่อให้เตรียมพร้อมในการที่จะกระจายพันธุ์เนี่ยไปที่อื่นด้วยนะครับ